มานะกับวีระ เหลือเงินติดตัวไม่เท่ากัน ถ้าทั้งสองคนนำเงินที่เหลืออยู่มารวมกันได้ 36 บาท และวีระเหลือเงินเป็นเศษ1ส่วน3ของจำนวนเงินที่มานะเหลืออยู่ อยากทราบว่า มานะเหลือเงินกี่บาท และวีระเหลือเงินกี่บาท โอเค ต้องค่อยๆทำความเข้าใจดีๆนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ย ทั้งวีระนะครับ ทั้งวีระแล้วก็มานะเนี่ย เขาเหลือเงินอยู่ นะครับ เหลือเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ไม่รู้เท่าไหร่ แต่2ก้อนนี้บวกกันได้ 36 บาท นะครับ และสิ่งที่เรารู้จากโจทย์นะครับก็คือวีระเหลือเงินเป็นเศษ1ส่วน3ของจำนวนเงินที่มานะเหลืออยู่ แสดงว่ามานะเหลือเงินมากกว่านะครับ มานะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆทำความเข้าใจนะครับ มานะเนี่ยเหลือเงินอยู่ แล้วก็วีระเนี่ย เหลือเงินอยู่แค่เศษ1เป็นเห็นไหมครับ เศษ1ส่วน3ของจำนวนเงินที่มานะเหลืออยู่ แสดงว่าถ้าแบ่งเงินของมานะเป็น3ส่วน 1 2 3 อย่างเงี้ยครับ วีระจะมีแค่1ส่วน เห็นไหมวีระจะมีแค่1ส่วน นะครับ โอเค เราได้ค่อยๆได้ไอเดียจากคำถามนะครับ จากข้อมูล แล้วเดี๋ยวเราจะมาหากันว่ามานะเหลือเงินกี่บาท และวีระเหลือเงินกี่บาท เราต้องรู้เลย พอเราได้คำตอบปุ๊บอะครับ ถ้าเราอยากทวนคำตอบ หรือตรวจคำตอบว่าถูกไหม เราก็เอาจำนวนเงินของมานะที่เราหาได้และวีระที่เราหาได้มารวมกัน มันต้องได้ 36 บาทนั่นเองนะครับมาค่อยๆ เริ่มต้นกัน ครูเริ่มต้นจากประโยคนี้นะครับ วีระเหลือเงินเป็น นะครับเศษ1ส่วน3ของจำนวนเงินที่มานะเหลืออยู่ ครูเริ่มต้นจากประโยคนี้เลยนะครับ คราวนี้ครูจะเขียนมานะก่อน มานะเนี่ยเขามีเงินเหลือมากกว่าวีระใช่ไหมครับ เพราะวีระเหลือเงินเป็นแค่เศษ1ก็คือเป็นแค่1ส่วนเองจาก3ส่วนของที่มานะเหลืออยู่นะเพราะฉะนั้นครูจะเขียนเงินของมานะเนี่ย แบ่งออกเป็น3ส่วน นะครับ แบ่งออกเป็น3ส่วนแบบนี้นะ1 2 3เขียนไว้เล็กๆแล้วส่วนเงินของวีระนะครับ เงินของวีระครูก็จะเขียนแค่1ส่วนแบบนี้ เงินของวีระก็มีแค่1ส่วนแบบนี้นะครับโอเคทวนใหม่นะครับวีระเหลือเงินเป็นเศษ1ส่วน3ของจำนวนเงินที่มานะเหลืออยู่ เห็นไหมว่าอันนี้คือเงินที่มานะเหลืออยู่ แต่วีระเหลือเงินเป็นแค่1ส่วนเอง เห็นไหม1ส่วนเองนะครับ ของจำนวนเงินที่มานะเหลืออยู่ โอเค จากประโยคในคำถาม แล้วก็ครูเขียนเป็นภาพแบบนี้เข้าใจได้ไหมครับ วีระเหลือเงินเป็นเศษ1ส่วน3ของจำนวนเงินที่มานะเหลืออยู่ ก็คือวีระมีเงินแค่1ส่วน มานะมี3ส่วนแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เราทราบอะไรต่อ นี่ประโยคที่เราสำคัญอีกประโยคนึงนะครับ ก็คือ ถ้าทั้งสองคนนำเงินที่เหลืออยู่มารวมกันได้ 36 บาท โอ้ 36 บาท แสดงว่านักเรียนดูดีๆนะครับ แสดงว่า2เส้นนี้ถ้าเอามารวมกันนะครับ บวกกันเนี่ย จะได้เท่ากับ 36 จริงไหม จริงไหมครับ เอ๊ะ แล้วเขามีอยู่กี่ส่วนกี่ชิ้นล่ะ 1 2 3 4 ถ้าเอามารวมกันจะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกัน หรือ 4 ส่วน 4 กลุ่มด้วยกัน ถูกไหม ถ้าเรามองจากภาพอะครับ มองจากภาพอะ 1 2 3 4 เราหาได้ไหมว่ากลุ่มหนึ่งคือกี่บาท เพราะรวมกันได้ 36 ถูกไหม เราเอา 36 หารด้วย 4 เท่ากับอะไรครับ 9 คูณ 4 36 แสดงว่ากลุ่มหนึ่งเราได้ 9 บาทจริงไหมครับ กลุ่มหนึ่งเราได้ 9 บาท นักเรียนทันไหมครับ กลุ่มหนึ่งเราได้ 9 บาท เพราะนักเรียนลองรวมกันดู 9 บวก 9 บวกอีก 9 และบวกอีก 9 มีเลข 9 ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็คือ 9 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ครับ 9 คูณ 4 ได้ 36 จริงด้วยนะครับ จริงด้วยเลย เพราะฉะนั้นได้คำตอบแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาอยากรู้ว่ามานะเหลือเงินกี่บาท และวีระเหลือเงินกี่บาท เนี่ยมานะ อันนี้วีระ นักเรียนเห็นคำตอบไหมครับ เราก็สรุปคำตอบของเราได้เลยนะครับว่า มานะนะครับ มานะเหลือเงินนะครับ เหลือเงิน มีเลข 9 กี่ตัวครับ มานะ 1 2 3 มี 3 ตัว 9 คูณ 3 เท่าไหร่ครับ 9 คูณ 3 27 บาท อันนี้มานะเหลือเงิน 27 บาทนะครับ ส่วนพื้นที่ไม่พอหรือเปล่า วีระนะครับ วีระเหลือเงิน วีระนี่ไม่ต้องคูณเลยนะครับ เพราะว่าวีระเหลือมีช่องเดียวเนาะ ก็เหลือเงิน 9 บาทนั่นเองนะครับ โอเค เห็นชัดเจนนะครับของวีระ ก็ 9 กับ 27 นะครับ 9 กับ 27 โอเค ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ อาจจะมีความซับซ้อนเล็กๆนิดนึง ตรงที่มันเป็นเรื่องของสัดส่วนเนาะ แต่ก็วิธีนี้นะครับ น่าจะช่วยให้นักเรียนเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ครูเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนไม่ได้คิดแบบครูนะครับ อาจจะคิดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็ถ้าคือจะบอกว่าไม่ต้องซีเรียสเรื่องวิธีการนะครับ ไม่อยากให้จริงจังเรื่องวิธีการมากนะครับ อยากให้มองเป็นไอเดียในการคิด แล้วก็ต่อยอดสิ่งที่เรามีอยู่นะครูเชื่อว่าแต่ละคนมีความสามารถมีทักษะ เก่งคณิตศาสตร์กันแตกต่างกันมากมายอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เรากำลังสะสมไอเดียเนาะสะสมคลังอาวุธ สะสมวิธีคิด เพื่อให้ กลั่นออกมาเป็นความเข้าใจในส่วนตัวของแต่ละคนนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะให้เก่งเท่ากันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำได้ถูกไหมครับ เราแต่ละคนอยากให้มันมีเขาเรียกว่าไอเดียเป็นของตัวเองกลั่นวิธีคิดออกมาให้เรารู้สึกว่า เอ้ยมุมมองแบบนี้ใช้ได้เราจะเอาไปปรับเขาเรียกว่าปรับใช้กับคำถามใหม่ๆยังไงดีนะคุณต๊อบมีการแบ่งสัดส่วนแบบนี้ เราสามารถที่จะเอาไอเดียนี้ไปปรับใช้กับข้อใหม่ๆ กับเรื่องใหม่ๆ กับโจทย์คำถามใหม่ๆ ที่เราเจอในอนาคตได้ยังไงบ้างนะครับโอเคเนาะสำหรับข้อนี้นะครับ เมื่อเราได้ ข้อมูลมาคุณครูนำมาเขียนเป็นการอธิบายในเชิงของใช้เส้นช่วยนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บคุณครูก็ได้คำตอบว่าวีระ9บาท จากการที่เอา 36 เนี่ยมาหารด้วย 4 ส่วนด้วยกันนะครับ1 2 3 4 เอา 36 บาทที่เขาบอกว่าเป็นเงินรวมเนี่ยมาหาร 4 ก็ได้แต่ละส่วนคือ 9 นะครับ แต่มานะเนี่ยเขามีเงินเยอะเหลือเยอะกว่าเนาะเขามีทั้งหมด3ชิ้นนะชิ้นละ 9 หรือ 3 ส่วนส่วนละ 9 ก็ 9 3 27 เขาเลยมี 27 บาท ส่วนวีระเนี่ยมีแค่ชิ้นเดียวก็เลยมี 9 บาท คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าล่ะมานะเหลือเงินกี่บาทวีระเหลือเงินกี่บาทเขารวมกันได้ 36 นักเรียนก็เอา 27 กับ 9 มารวมกันดูว่าจริงไหม 27 บวก9ครับ ซึ่งได้ 36 จริงๆนะครับ ได้ 36 จริงๆ ก็แสดงว่าตรวจคำตอบแล้ว โอเคคำตอบเราใช้ได้นะ ถูกต้องเลยนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าวันนี้ได้ประสบการณ์นะครับ เพิ่มอีกเข้ามาอีกนะครับ เราก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์นี้ไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ช่วยทำให้นักเรียนมีความ ชอบสนใจคณิตศาสตร์มากขึ้น แล้วก็เก่งคณิตศาสตร์ได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ